ยังตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับมหากาพย์ดราม่าลัทธิเชื่อมจิต ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวก่อนที่จะเดินทางมายื่นหนังสือแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีที่ถูกใส่ร้าย เพื่อให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมได้ทราบในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ โดยในเพจนิรมิตเทวจุติได้มีการออกแถลงการณ์โดยระบุว่าขอสอบถามเพื่อความกระจ่างชัดต่อสาธารณชน 2 ประเด็น เรียนนายอิทธพร จันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อ้างถึงหนังสือแจ้งมติมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 13/2567 มติที่ 424/2567 โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ลงวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ตามที่ท่านได้ลงนามในหนังสือแจ้งมติมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 13/2567 มติที่ 424/2567 ลงวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ที่กล่าวถึงพฤติกรรมและการกระทำของลัทธิเชื่อมจิต ในทางที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในความหมายและข้อเท็จจริง ข้าพเจ้าขอเรียนมายังท่านอีกประการหนึ่งว่า ข้าพเจ้าและครอบครัวเป็นพุทธศาสนิกชน ยกเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัว ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างชัดเจน ไม่เคยตั้งตนเป็นลัทธิแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าเด็กชายนิรมิต สุยคณิต และครอบครัว จึงขอเรียนถามมายังท่านสองคำถามดังนี้ คำถามที่ 1 คำว่า ลัทธิ ที่ลงในหนังสือที่อ้างถึงหมายความหรือแปลว่าอะไร คำถามที่ 2 คำว่า ลัทธิเชื่อมจิต ที่ลงในหนังสือที่อ้างถึงนั้น ท่านกล่าวและหมายความถึงบุคคลใด เพื่อความกระจ่างชัดของท่านได้โปรดเมตตาตอบทั้งสองคำถามนี้แก่ข้าพเจ้าด้วย ขอแสดงความนับถือ ลงชื่อ เด็กชายนิรมิต สุยคณิต ลงชื่อ นางสาวณัฐพร วงศ์ทวิชาติ มารดาชอบด้วยกฎหมาย
เราเป็นพุทธศาสนิกชน ก็คือเราเป็นพุทธศาสนิกชน ซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัว และลัทธิหมายถึงอะไร และลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใคร และเราไม่ได้กล่าวตนว่าพวกเราเป็นลัทธิ แบบนี้ถือว่าเป็นการกล่าวอ้างว่าพวกเราเป็นลัทธิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามมาดูต่อพรุ่งนี้กันนะคะ 4 มิถุนายน ทางครอบครัวเชื่อมจิตจะเดินทางมาพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมว่าจะเป็นอย่างไร รอติดตามค่ะ